สวัสดีค่ะ นายกยืนยันแล้วเรื่องจัดงานลอยกระทง หกสี่ วันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีการจัดงานวันลอยกระทงว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่เคยพูดเรื่องนี้ และยืนยันชัดเจนว่าให้สามารถจัดวันลอยกระทงได้ แต่ขอให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ฉะนั้นต้องขอทำความเข้าใจกับประชาชนว่า นายกเห็นชอบให้จัดงานวันลอยกระทงได้ตั้งแต่แรก ในส่วนของทำเนียบรัฐบาลจะมีการจัดงานลอยกระทงในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน และเชิญพลเอกประยุทธ์มาเป็นประธานในงานด้วย ทั้งนี้แต่ละจังหวัดไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานคร สามารถจัดงานวันลอยกระทงได้ แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งในส่วนของประชาชนและผู้ประกอบการ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ขอบคุณค่ะ